เอาเรือครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งวันนี้อยู่กับผมนะครับเทพซ่าศูนย์ศูนย์แปดนะครับศูนย์ศูนย์เจ็ดไม่ได้นะครับบอกเลยโดนแย่งมาแล้วนะครับครับผมอยู่กับเกมกระบี่มังกรหยกเกมนี้ได้เปิดเป็นตัวเต็มเรียบร้อยแล้วถ้าใครดูล่าสุดนะครับผมได้เล่นเอ่อ Open Beta นะครับหรือว่าก่อนเปิดเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมโหลดได้เลยใต้ description นะครับผมรอบนี้ผมเล่นเป็นตัวผู้หญิงนะครับเป็นตัวนินจานะครับผมนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะพาผู้คนเนี่ยนะครับไป หา quest สัก quest หนึ่งนะครับผมที่ตอนนี้เขาจะให้เราไปสร้างทีมนะครับได้เลยนะครับเกมนี้นะครับคือเป็นเกมเหมือนในกระบี่มังกรหยกนั่นเองนะครับผมในหนังนะชื่อหนังนะเว้ยนะครับโอเคไปครับเราเชิญให้หมดครับเราจะสร้างทีมครับสร้างทีมที่แข็งแกร่งครับเราจะเป็นเอ่อเจ้าวิทยายุทธเออนั่นแหละครับไม่มีเพื่อนครับ add มาได้นะครับเทพซ่าศูนย์เจ็ดนะครับไอ้ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์เจ็ดไม่มีนะครับผมผมโดนแย่งไงคือคือเข้าเซิร์ฟเวอร์ช้าเกินไปไงคนเดียวก็ได้ครับถ้ามันจะไม่ให้เราสร้างอ๋อภารกิจอยู่นี่ครับพูดผิดครับผมนี่อ๋อไม่ได้พูดผิดเลยกดผิดเพราะว่าจอมยุทธนะเลเวลน้อยไม่ถึงต้องเลเวลสิบหกโอ้เดี๋ยวค่อยมาใหม่โอ้โหคือเวลสิบหกแล้วค่อยมาเลยโอ้ได้ได้เวลสิบหกแล้วค่อยไปก็ได้ไปเวลก่อนก็ได้นะครับลืมไปว่าไปเล่นจนไปเล่นไปเล่นจนแบบลืมเลยว่าตัวเองเวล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 ภารกิจหมดนะครับรอบนี้ต้องเวลให้ถึงเวลสิบหกนะครับอีกนิดเดียวเองนะครับผมโอเครับโบนัสก่อนนะครับนี่อ่าโบนัสโบนัสกู้คืนรางวัลเรียกคืนเรียกคืนขึ้นมา ใครเล่นบ้างครับผมนะครับ add ชื่อมาได้นะครับผม ศูนย์ศูนย์แปดนะครับผมเดี๋ยวศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์ศูนย์เจ็ดไม่รู้เป็นใครไปฮะใช้ครับผมใช้ครับยศนะยศศักดิ์บรรดาสีอัพเวลครับนี่นินจาของเรานี่แบบสุดยอดรับอีกสิบเหรียญทองโอ้โห ก็ skill ครับนี่เราอัพ skill อะไรดีเอ่อต้องเวลยี่สิบขึ้นไปถึงได้ skill ใหม่นะครับนี่ครับผมอัพนี่เลยนินจาต้องว่องไวนะครับว่องไวดังกระแสงนี่ community นะครับผมอ่าแล้วเราไม่มีใครเลยชิบหายกิวก็ไม่มีอ๋อเอาไว้นิดนึงนี่เขาให้กดตามนี้อ่าลืมไปครับโอเคฮะเราจะมีเอ่อแก้แค้นอ่าเราไปแก้แค้นครับแก้แค้นไอเวลยี่สิบสี่นี่เราเวลสิบห้าผมบอกเลยทางชนะเหรอไม่มีหรอกไปครับผมไปครับ auto ครับผมนินจาหายตัวผมหายตัวเข้าไปโดดข้ามครับไหนรู้จักเปล่านี่รู้จักเปล่าบินเดินอย่างขนนกรู้จักเปล่านี่ฟันไปครับผมจะตายเลยครับวิชาตัวเบาวิชาตัวเบาโอ้ยผมตายผมตายผมตายเอือ เอ่อ นั่นแหละครับ มีคนพูดกับเราด้วยครับกดเลยท่านเอ่อผมอยากจะพูดมากเลยนะครับเมื่อกี้นะครับเขาพูดกับเราว่ากดเลยท่าน คือ เอาใหม่เอาใหม่เผื่อเผื่อเผื่อไปเจอเผื่อไปเจอ รอบนี้จะไปคุยใหม่กับเขา เราจะไปล้างแค้นนะไปล้างแค้นเขา เออสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยอ่าไม่ไม่ได้ไม่กดเหรอ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
ทำไมไม่กดอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
กดอะไรครับ กดอะไรครับ ตายแล้วครับ แต่แต่แต่ เราคุยไม่ได้เอาใหม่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  ขอขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงกำลังมันกำลังมัน ไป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 อีกรอบนึงอีกรอบนึง เราได้เราได้ยินเสียงเขานิดนึงแล้วก็สุขใจ สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดี เลื่อนนิ้วเลิกการส่งหรอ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 ทุกคนได้ยินไหมเหรอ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 เราส่งมาแล้วครับผม คือเราจะข้ามมันให้ได้จริงนะ เออผมหนีก่อนผมหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้โหเป็นล่างอย่างนี้เลยโอ้โหโอ้ เอือ ไม่สู้เลยครับ ตัวพาร์ทที่สุดยอด นั้นผมไปหาที่เวลดีกว่าครับไปทำภารกิจดีกว่า นะครับเธอฉันไปล้างแค้นไม่เป็นไรอย่ามาล้างแค้นใหม่ครับบอกเลยการล้างแค้นนี่ของผมนี่สุดยอดผมจะทักไปหาในเพจแล้วบอกเขาว่าพี่พี่พี่ add ของให้ผมหน่อย นั่นแหละครับแล้วเราก็จะมาฆ่าเขาสักพักเราก็จะโดนแบนอ่ะครับผมเราไม่เกี่ยงครับเราต้องเก่งด้วยฝีมือตัวเองครับผมเพราะเราคือจอมยุทธฮ่า เรานี่คือจอมยุทธครับผมตึงตึงตึงนี่เรามีม้านะผมเวลสิบเวลสิบห้าเอ้ยเวลสิบหกถึงจะได้ม้านะครับ เอ่อตอนนี้ผมเวลสิบแปดนะครับ อ่าใช่ไหมเฮ้ยเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะครับก่อนเวลสามสิบครับผมเปลี่ยนฟรีหนึ่งครั้งนั่นเองเฮ้ยสุดยอดสุดยอดไปเลยอ่า ไปครับ ขี่ม้าที่แบบโอ้โหโคตรสดใส โคตรสดใสเลย มาครับ แล้วก็ส่งกิจกรรม ไปครับวิ่งต่อครับ เอาละครับผมตอนนี้เรามีเพื่อนมากับเราด้วยเข้าร่วมกิจกรรมไปดิเพื่อนไปกันด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันคือทีมต้องครบใช่ไหมครับเออเราต้องรอเขาเหรอครับเอาใกล้เคียงนะครับที่เชิญมา เชิญครับผม ส่งคำเชิญไปแล้วครับระบบเชิญก็ดีนะครับผม จิ้มมันครับผมบอกเลยจิ้มกันมัน จิ้มกันมันครับ พวกนายเย่ มีคนเข้ามาแล้วครับผมเข้ามาช่วยผมหน่อยนะครับโอเคคนครบครับผม ไปกันเลยดีกว่าไหมเอา เย่ โอเคเตะคนนี้ออกครับ ไม่สิบห้าเข้าไม่ได้ขอโทษนะ โอเคอย่างเงี้ยสมบูรณ์หน่อยแม่อนุญาตให้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ในพื้นที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ไม่อนุญาตให้เข้าดันเจียน ไม่ ได้ ไปครับเรามีทีมแล้วครับ เราจะไปกับทีม ทีมเรานี่สุดยอดมาเลยเพื่อน ตามข้ามาหามีเพื่อนเราตามมาครับผมส่งภารกิจ นี่มีคนมาช่วยเราทำ quest ด้วย มีคนมาช่วยทำ quest ครับ ดีมากเลยโอ้โหรู้สึกสะดวกสบายแล้วก็ส่ง quest ให้เพื่อนเดินตามมา โอเคไปครับ กรุณารอ อ่าได้ไปแล้วใช่ไหม dungeon ไปครับ ไปครับเราถึง dungeon แล้วครับไปครับลุยครับ ไอ้โอ้โหอย่างนี้ค่อยมันหน่อยมีการปาร์ตี้กันด้วยครับ คาโดคาโดได้ยินไหมเพื่อนๆนี่ แล้วพูดเขาครับผม ไปครับไปครับ go go ครับผมโอ้โหมีการปาร์ตี้อย่างนี้เลย นี่สิ เกม อาร์ พี จี ของแท้ นี่มีการคุยในมีการคุยกันด้วยนะนี่ไอ้อะไรข้าคือนินจานินจาพลูโดดโชว์ไปหนึ่งทีนี่แล้วก็ปล่อย ulti นี่นินจาต้องล้วงครับผมนี่ล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปยันกระเป๋าเรียบร้อยนินจานี่เป็นขโมยนะฮะนี่นี่ ไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกเทปซ่าศูนย์เจ็ดรู้จักเปล่าเทปซ่าศูนย์เจ็ดยักษ์เหรอเป็นตัวยักษ์เหรอเป็นตัวยักษ์เหรอบินโชว์ไปหนึ่งทีล้อมตลบหลังแล้วก็ปล่อยแล้วก็ตายเรียบร้อยปล่อยช้าเกินไปไปครับผมตีบอสครับผมไปฮะบงบอสตีให้หมดเฮ้ยธนูเราบาดเจ็บเยอะเหมือนกันเนี่ยธนูเอาละครับผม อืมอืม ธนูจะตายก่อนนะ ดีเรามีแทงครับเมื่อกี้ธนูโดนตบก่อนไงเลยพลาดเพื่อนเราจะตายแล้วเฮ้ยจะไปไหนวะนี่โดดไปช่วยเพื่อนอืมอืม โดดไปช่วยเพื่อนเรียบร้อยตีครับผมโอ้ย ถึกเหมือนกันแล้วเนี่ยเพื่อนนี่แย่ครับโอ้ยเพื่อนเราจะตายเพื่อนเราตายหนึ่งคนแล้วชิบหอยแล้วโอ้โดน stun โดน stun โดน stun โดดนี้ครับผมป่าดาวกระจาย เรียบร้อยครับโอ้โห กี่เพื่อนตายครับ เกือบแล้วเพื่อนเราฮิวเรียบร้อยครับ นี่โหนี่แบบ เยอะมากเล่นมรสุมอะไรกันแน่โหคนโอ้ยเลือดผมเหลือเลือดผมเหลือน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะทุกคนค่อยๆเข้ามาแล้วทุกคนมันเยอะเริ่มเริ่มจะเยอะแล้ว นี่ครับเราต้องวับไปวับมา นี่นี่ นี่นั่งสมาธิครับผมเพิ่มด้วยก่อน โอเคเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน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 ใจเย็นเพื่อนจะขอนั่งสมาธิก่อนนั่งฮิวแป๊บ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 ใจเย็นใจเย็นฮิวก่อนฮิวก่อนอ่าฮิวฮิวเต็มหลอดครับผมไปไปบุกต่อครับไปครับผมเพื่อนฉันมาช่วยแล้วไปสิไปสิไปสิ ไปสิไปสิ ไปครับผมเพื่อนไม่หิวเลือดจริงเหรอเพื่อน ไปเพื่อนเราไม่หิวเลือดครับผม เฮ้ยเพื่อนหิวเลือดสิเพื่อนโอ้โหเพื่อนธนูธนูในแบบเจ๋งเป้งโคตรเจ๋งเป้งนี่นี่ปีนนี่นี่นินจาบอกกันเป็นนินจาหน่อย ธนูไปหิวเลือดก่อนไหมฉันกลัวนายตายจัง อยู่ธนูนี่แบบโคตรบูเลยครับ บูร้างผ่านมากธนูเนี่ย โอ้โห โอ้โห มั่วมากเอาธนูออกมาอยู่ข้างนอกแล้วครับดีมากธนู เขาเรียกว่าต้องอยู่ให้เป็น อยู่ให้เป็นธนูโดนออกไป ธนูโดนตายแล้วครับธนูแบบก็สู้ไม่ถอยเลยมีสิทธิ์ตายแล้วธนูเนี่ย แต่ตอนนี้มันตบเราอยู่ไงไม่ได้ตบธนูถ้าเราย้ายไปธนูตายอะไรไงกูว่าแล้วโอ้โหผมว่าแล้วธนูต้องตาย โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเค ธนูฟื้นสิลูกฟื้นสิลูกฟื้นสิลูก นั่งมาที่ก่อน นั่งมาที่ก่อน นั่งสมาธิ โอเคครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ไปครับผม ไปครับอือ อู้เอฟเฟกต์เยอะเอฟเฟกต์เยอะ โอ้โหโดนไฟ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 หลับเลย ไปครับผม ไปครับ อือหืออือหือธนูเนี่ยแบบ โอ้โห โคตรแรง เราต้องไปสกัดข้างหน้าก่อน สกัดข้างหน้าโอ้โหตัวเยอะจังวะ เฮ้ยใจเย็นๆโอ้โห โอ้โหนินจาต้องโดดหนีนินจาต้องโดดหนีก่อน เป็นนินจาก็เถอะครับผมเจออย่างนี้ก็ไม่ไหว นินจาเขาสู้ทีละคนเว้ย ไม่ใช่นักดาบ หายตัวก่อนเลยหายตัวทำไม เออหือ จะผ่านแล้วโดดอีกทีนึงโดดอีกทีนึงเออนี่โดดมาตั้งหลัก โดดมาตั้งหลักครับ อืมอืม เรียบร้อยครับ โอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรานั่งนั่งแล้วนั่งสมาธิแล้ว เฮ้ยเจอบอสนี้จริงๆก็นั่งสมาธินะ ไงไรเราบู๊ครับผม บูไปบูไป บูไปบูไป บูไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มครึ่งหลอดแล้ว ย้ายถิ่นโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย ย้ายถิ่นแป๊บย้ายถิ่นแป๊บใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะบอสใจเย็นนะขอนั่งสมาธิแป๊บ โอ้โหไร้นามครับเทพซ่าไร้นามครับ เพื่อนๆสู้ไปก่อนนะจ๊ะ ขอคิวเลือดแป๊บนึงนะจ๊ะ เพื่อนๆใจเย็นนะจ๊ะ เลือดเต็มแล้วจ้ะ เข้าแล้วครับผม โอ้เยอะชิบหายเฮ้ยกูเพิ่งเข้ามาเออจะตายแล้ว ผมตายแน่นอน ผมจะยอมตาย ผมจะยอมตายเอือ จะคืนชีพ เราจะคืนชีพ ผมคืนชีพไม่ได้เหรอ คืนชีพมาแล้ว ข้ามาแล้วไอ้หนู อื บอสจะเก่งไปไหน เดี๋ยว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 เพิ่งเกิดเพิ่งเกิด เฮ้ยโอ้โหดูดิเพื่อนเรายังตายอ่ะ โอ้โหโคตรโหดครับ ไปครับผมอย่ายอมอย่ายอม อย่ายอมครับ โดดนี้ก่อน อย่าอย่าเพิ่งเข้าไป หายตัวหายตัว มานั่งสมาธิปั๊บ โอเค อุ้ยโดนโดนเราโดนเราโดนเรานะเว้ย โดนเรานะเว้ย เข้าใจไหม อืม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 เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้อู้ อู้ใจเย็นใจเย็น เยอะกันไปแล้วเยอะไปแล้ว อู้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  เยอะชิบหายเลย โอ้โหเพื่อนเราแปลแล้วรถเป็นรถครับ มาเราช่วยแล้วมันจะตายแล้วครับ เอาให้สุดครับผม เอาให้สุดครับลูกน้องมันลูกน้องมาทีไรแบบ ทุกทีเลย ทุกทีที่เจอกัน ทุกทีที่เจอกัน ทุกทีโอ้โอ้จะตายแล้ว โอ้โหจบก่อนโอ้โห อีพีเป็นแสนเลยครับ เชิญเข้ากิวด้วยจัดไป สุดท้ายเราก็มีคนเราก็มีกิวแล้วโอ้โหสุดยอดครับผม สุดยอดไปเลย นะครับ พีเยอะมากครับเวลสิบเก้าเลยลงดันทีเดียว นะครับขึ้นมาตั้งเวลหนึ่ง นะโอเค จบคลิปดีกว่านะผมก็ถ้าใครอยากโหลดเล่นเกมนี้นะครับมีระบบหลายระบบเลยที่เคยรีวิวไปครั้งแรกนี่เคยเล่นไปครั้งแรกนะผมนี่คือ part ที่ผมเล่นต่อเดี๋ยว part ต่อไปผมมาเล่นเดี๋ยวผมขอย้ายเครื่องก่อนคือเครื่องนี้ถ้าเห็นกระตุกกระตุกยังไงก็ต้องขออภัยนะครับผมผมเล่นอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมโอเค ไว้เจอใหม่ part หน้าใน part ที่สามนะครับผมคือ part นี้มาสอนลงเขาเรียกว่ามาแนะนำการลงดันแบบ แบบนี้แบบเป็นทีมได้ อี พี เยอะครับผมนะครับมาสอนมาแนะนำถ้าใครยังไม่ถ้าใครเพิ่งเคยเล่นนะครับผมนะครับเวลสิบห้าเวลสิบห้าสิบหกจะได้มานะครับผมเมื่อกี้มีคนเขาเปิดไมค์คุยกันเรานะเมื่อกี้ได้ยินเสียงป่ะนะครับผมโอเคไว้เจอใหม่ part หน้านะครับผมโอเคนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ครับผมเพื่อเจอ ได้จะได้มีคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมและอย่าลืมนะครับไปโหลดเล่นเกมนี้กันด้วยนะผมอยู่ใต้ description นะครับทุกคนนะครับผม โอเคแล้วก็ add ชื่อผมมาด้วยผมเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดครับผมไว้เจอกันใหม่เทปหน้าผมหรือว่าคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีจ้า เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย